เป็นพี่ชายที่ใจดีและหล่อมากด้วยพี่เท่ห์อุเทนพรหมมินทร์ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากๆครับพี่ครับ
ยินดีครับ เทปพี่ขายไปได้ประมาณ สามแสนม้วน
สามสิบปีได้ไหมพี่นะ
อ่า สามสิบสี่ ปีที่แล้ว
สามสิบสี่ปีที่แล้ว
ขายไป สามแสน ประมาณ สามแสน ม้วน โดยที่คนยังไม่เห็นหน้าเลย สามแสน เป็น ห้าแสน เป็น เจ็ด เป็น แปด จนทะลุล้าน
ตอนตอนอัดเพลงนะพี่เท่ก็มองไปทางซ้ายมองปั๊บ
นั่นไงเห็นเปล่า
ฮะ
อ๋อไม่ใช่นั่น
ไม่ใช่
ทีมงาน
จริงๆเธอน่ารัก เธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพอกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ
กลมกลมสตูดิโอ